สวัสดีครับ วันนี้ช่องเที่ยวส่งส่งจะพาเพื่อนๆมากางเต็นท์มานอนชมวัวกระทิงที่เขาอยู่ตามธรรมชาติ แล้วที่สำคัญที่นี่อยู่ไม่ห่างจากกรุงเทพ จุดที่เราจะมารีวิวในวันนี้เขาเรียกว่าเขาแผงม้า อยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็จะมาแนะนำเส้นทางที่ทางชาวบ้านเนี่ยเขาเรียกว่าทางง่าย ค่าบริการคิดเท่าไหร่ ลานกางเต็นท์เป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้พวกเราเที่ยวส่งส่งจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ ก่อนเริ่มต้นเดินทางให้เพื่อนปักใน Google Map ว่าโรงเรียนบ้านคลองทรายเป็นจุดที่หนึ่ง แล้วจุดที่สองก็ปักจุดหมายปลายทางของเราเลย ลานกางเต็นท์จุดสกัดเขาสูง เขาแผงม้า ในวันนี้พวกเรามาจากทางปากช่องนะครับ เราก็จะเห็นป้ายบอกว่าจุดสกัดเขาสูง แล้วก็นี่ครับเห็นบ้านขาวๆไหมครับ ก็ให้เราเลี้ยวเข้ามาในซอยนี้เลยนะ เพราะว่าใน Google Map เนี่ย ถ้าเราปักปลายทางอย่างเดียว มันจะไปทางลูกรัง
ทางใต้
ซึ่งมันจะเป็นทางแบบดินแดงตลอดทางเลยจนถึงยอด แต่นี้เนี่ย ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเนี่ยจะเป็นทางคอนกรีตค่อนข้างดี แล้วก็จะมีร้านค้าร้านอาหารอยู่ข้างทางให้เราซื้อของเติมเสบียงได้ด้วย บ้านอะไรนะ บ้านคลองทราย
บ้านของทราย
โรงเรียน วัดคลองทรายบ้านคลองทราย
เลี้ยวซ้าย
อย่างเงี้ย
ชาร์จ
นี่เรามาตรงเนี้ย พอผ่านโรงเรียนเนี่ย
เจอกระทิงสองตัว
ใช่
ครอบครัวกระทิง
เจอกระทิงแล้ว
ชาร์จ
ปึ๊บ
มังกี้เบิร์ดสองตัว
ยังคีเบิร์ด ยังคีเบิร์ดด้วย น่าจะช่วงกิโลสุดท้ายก็จะเป็น ทางลูกรังนะ มีหักตรงนี้ยากหน่อยนะ เนี่ย ขึ้นมาปุ๊บ นี่แล้วเห็นไหมหักขวาอย่างนี้เลย ดูในกล้องไม่รู้นะ แต่จริงๆเนี่ย ยากนิดนึง แต่ถ้ารถยกสูงสบาย เก๋งก็สบายขับเรื่อยๆ
เก่งไม่สบาย
ไม่ขับได้เนี่ย เออจริง เนี่ยขับได้ มันมันมันไม่หลุมไม่ได้ลึก ถึงแล้วโอเค
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
เยอะ
ถึงแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเช็คอินของที่นี่กัน ไป เช็คอินที่จุดนี้ก่อนนะ ค่าบริการก็ตามนี้เลย มาสี่คนครับ ผู้ใหญ่สี่คนครับ เต็นท์สองหลัง ใช่ นี่ที่นี่ที่นี่ไม่รับโอนเงินนะพี่
ไม่รับ
ใช่ไหมนี่เห็นไหมเขาเขียนป้ายเลย เงินสดเท่านั้น ไม่มีรับโอน
เป็นสองหลังแล้วครับ
เต็นท์สองหลังครับ กลางคืนยังเย็นอยู่ไหมพี่ตอนนี้
ยังเย็นอยู่ครับ
เย็นอยู่เนาะ
ร้อนร้อนแดดเฉยๆพอแดดหมดมันก็เย็นเลย สองร้อย
แต่แต่ลมมีอย่างนี้ตลอด
สองร้อยสองร้อยสี่สิบกว่า
สองร้อยสี่สิบ สี่คนเต็นท์สองหลังนะครับ แล้วก็รถ
ลดไม่ได้เลยครับ
รถหนึ่งคันสองร้อยสี่สิบ
ป้าเป็นเลยคือผมก็มองคนเขากลับออกไปกดเงินเลยนะ
ห้ามโอน
ห้ามโอนอย่างเดียว
เพราะว่าหน่วยงานของทางอุทยานเขาไม่รับเงินโอน
ใช่ พอโอนปุ๊บโอนปุ๊บผมก็ไม่รู้จะเอาเงินตรงไหนให้มันตรงกับขั้วแล้วส่งตอนเย็น
ใช่ผมไปทุกที่เขาไม่มีรับโอนอยู่แล้ว ต้องเตรียมเงินสดมาจ่าย
ห้องน้ำปะ
โอเค
เอาเข้าไปเลือกได้เลยครับ รถ
ตามใจเลยเนาะจอดริมทางข้างในเลยเนาะ
ใช่ครับ
โอเคไปไปหาที่จอดกัน หลังจากชำระค่าบริการเรียบร้อยแล้วก็เข้ามาได้เลย ฝุ่นเยอะจัด โอเคมาถึงแล้ว
<laughs>
มีที่หลบร่ม
อ๋อ
มึงไม่เอาร่มมาเหรอ แดดกลางวันร้อนมาก หลบ หลบค้างรถก่อน เพราะว่า
ที่หลบลมที่มี
ที่มีตอนนี้คือเรายังไม่เห็นศาลาตรงอื่นนะ เพราะตรงนั้นเป็นห้องน้ำ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นลานโล่งๆเลย
ทุกคน ใช่ ตรงนั้นก็จะเป็นลานโล่งๆอย่างนี้ไปเลย
คือพระอาทิตย์มันตก ข้างหน้าลานเต็นท์เราเลยอ่ะ
นี่คือตรงที่เราจะกางเต็นท์นะคะ
ใช่ คือมัน เดี๋ยวแป๊บนึงขอทำทำใจก่อน คราวนี้เดี๋ยวผมพามาดูบรรยากาศรอบๆนะ เป็นลานกางเต็นท์นะครับ ของจุดนี้เขาเรียกว่าจุดสกัดเขาสูงเขาแผงม้าครับผม อ่า ตรงนี้ อันนี้เดินก็นี่ ลานจอดรถ วันนี้เป็นวันธรรมดา ลานจอดรถค่อนข้างที่จะว่างเลยทีเดียว และนี่ก็คือจุดที่เราจะมาชม วัวกระทิงนะครับ อ่า ด้านบนมีอะไรบ้าง จุดชมวัวกระทิง นี่ครับ เจอวัวกระทิง ตรงนี้หนึ่งตัว แล้วก็ ข้างๆวัวกระทิง จะมีกล้องให้เราส่อง แล้วที่กล้องส่องเนี่ย ก็จะเขียนว่าห้ามจับห้ามปรับกล้องนะฮะ ยังไงก็เพื่อนๆมาดูแล้วเนี่ย ดูอย่างเดียวนะ ดูแต่ตา มืออย่าต้อง คำนี้ได้เลยครับ นี่ อึ๊บ ด้านบนจุดชมวิวมีร้านค้าสวัสดิการของที่นี่ด้วย แต่เหมือนว่าวันธรรมดาเนี่ยจะไม่มีของขาย ไม่มีเจ้าหน้าที่ดูแลนะครับ คิดว่าร้านค้าสวัสดิการน่าจะเปิดช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยน่าจะมีคนมาขายของอยู่ อ่ะ ยังไม่เย็นมากน้องๆก็เริ่มออกมาแล้วนะฮะเนี่ย
ประมาณช่วงสามสี่โมงเย็นครับเริ่มออก
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นๆเขาจะเริ่มออกเหรอครับ
ครับ
ผมเห็นหนึ่งฝูงแล้วตรงนั้นใช่ไหมพี่
ครับครับ
เพราะว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงก็เลยมองไปออกเจอแล้ว
ครับ
แล้ว ฝั่งนี้ก็มีเหรอครับ
ฝั่งนี้ก็มีอีกฝูงหนึ่งครับ
เขาออกทุกวันไหม
ออกเกือบทุกวันครับเกือบทุกวัน
แต่วันนี้ออกแน่นอนนะมาแล้ว
ช่วง
เช้ากับเย็นเช้ามากไหมพี่ผมจะได้ตื่นมา
อืมตั้งแต่หกโมงครับ
โอ้เขาตื่นเช้าเนาะ
ตั้งแต่มีแสงเริ่มมีแสงแล้ว แสงออกแสงเริ่มมีแสงเรามองเห็นแล้วครับ
เขาก็จะ
ครับ
ออกมาหา
เขาก็จะเดินออกแล้วเดินกลับเข้าเข้าป่าทีนี้ตอนเช้า
อ๋อ
ครับกลางคืนเขาจะไปหากินข้างนอก บริเวณนี้ครับข้างนอก
อ๋ออ๋อจริงๆกลางคืนเขาก็ไม่ได้กลับไปไหนเขาอยู่แถวนี้แหละ
กลับไปไหนครับหากินอยู่แถวนี้ครับ
อ๋อแต่เช้าเราแค่เราจะเห็นเริ่มเห็นเขาเพราะว่าแสงพระอาทิตย์ขึ้นด้วย
ครับ
จริงๆที่นี่มันมีเป็นร้อยตัวเลยไหมพี่
อ๋อมีมีเป็นสองสามร้อยเลยครับ
สองสามร้อยเลยนะ
ครับในเขาใหญ่
ในละแวกเนี้ยวังน้ำเขียว
ที่ อ่าจริงๆก็เยอะตลอดแนวเลยครับแต่ว่าโซนนี้จะเป็นที่โล่ง
อ๋อ
คือตรงนี้จะเป็นจุดที่ดูง่ายที่สุด
จริงๆก็คือป่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่
ครับมีเยอะครับ
แต่แค่ว่าเราเห็นเนี่ยจุดนี้
ครับ
อ๋อ
อื่นก็มีเยอะเหมือนกันครับแต่ว่าจะ
สุดยอดเลย อันนี้คือปกติจะเห็นอยู่ในในสวนสัตว์เนาะ อันนี้ <laughs> ตัวเป็นๆเพิ่งเห็นครั้งแรกเหมือนกัน นี่จุดนี้ก็จะมี เขาเรียกกล้องอะไรพี่กล้องส่องทางไกลนี่แหละ
กล้องครับ telescope ครับ
นี่มีต้องใช้กล้องเนี้ยส่องด้วยตาเขามองไกลมากเลยแต่ต้อง ถ้าใช้กล้องเนี้ยชัดแจ๋ว มีอยู่สองจุดนะมีจุดนี้ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ ดูทางขึ้นทางลงน่ารักเชียว อ๋อนี่ไงตัวนี้มีคำว่าทองดี แสดงว่าตัวนี้เชื่องสุดแล้ว มีชื่อด้วย เนี่ยใกล้ๆจุด จ่ายเงินนะครับค่าบริการการกางเต็นท์ณจุดนี้ก็มีห้องน้ำ แยกชายหญิงแล้วก็ ของผู้ชายเนี่ยด้านหลังจะเป็นโถฉี่ แล้วก็ห้องอาบน้ำสะอาดดีครับวันนี้เข้าไปดูแล้ว แล้วก็เหลือของผู้หญิงก็น่าจะเหมือนกันน่าจะสะอาดเหมือนกันอันนี้คือห้องน้ำจุดที่หนึ่ง แล้วก็พอเราวิ่งขึ้นมา ตอนนี้ผมมาถึงบ่ายสามนะ ก็คือคืออากาศมันไม่ได้ร้อนแต่แดดมันแรง ก็เลยยังไม่ได้กางกัน ก็เลยจอดรถตรงนี้ นะฮะเนี่ยเพื่อนๆวิ่งขึ้นมาปุ๊บ จอดได้เลยนะครับทางขวาไหลทางแล้วก็ เนี่ยด้านขวา เป็นลานกลางเต็นท์ทั้งหมดเลย เห็นไหมฮะ เป็นลานโล่งๆเลย ยาวอยู่นะลาน น่ามีมีสักเกือบร้อยเมตรได้ครับลาน ใครมากางเต็นท์หรือว่ามาเที่ยวนะฮะ เห็นนี่ไหมฮะ เห็นนี่ไหมฮะ นี่คือลวดไฟฟ้านะครับ ผมเรียกถูกปะรั้วไฟฟ้าลวดไฟฟ้า น่าจะเอาไว้ป้องกันกระทิงนะครับ เป็นส่วนที่เขาป้องกันนี่ฮะ เขียนด้วยรั้วไฟฟ้าอ่า เรียกว่ารั้วไฟฟ้า นี่ก็ ทั้งลานนะ ทั้งลานตอนบ่ายที่เรามา มีต้นไม้ต้นเดียว ต้นนี้ต้นนี้นี่ มีต้นไม้ต้นเดียวต้นนี้ ที่มี ร่มเงาให้เรานั่งพัก มีแค่ต้นเดียวเองอ่าเดี๋ยว พาไปดูลานต่อพาไปดูลานต่อเมื่อกี้แวะ ทักทายเพื่อนนิดนึง ไปไหนมา ห้องน้ำดี สะอาดสะอาด อันนี้คือห้องน้ำอีกจุดหนึ่งนะครับพูดง่ายๆมีสองจุด จุด ใกล้ๆด่านเก็บเงินนะครับ กับจุดที่สองก็คือนี่ฮะ ผู้ชาย ผู้หญิง แยกเหมือนกัน แต่จุดนี้เเดี๋ยวขอดูหน่อย มีให้เปลี่ยนรองเท้านะเพื่อนๆอ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้าเข้าไป หนึ่งสองสามสี่ห้า เป็นห้องน้ำฝักบัวสอง แล้วก็ ห้องส้วมสาม กระจกนะครับล้างหน้าแปรงฟัน มีสบู่ให้ด้วย สุดยอดมีสบู่ให้ด้วย แล้วก็โถฉี่นะครับสามโถของคุณผู้หญิงก็น่าจะเหมือนกันสะอาดเหมือนกัน ก็อยากแนะนำเพื่อนๆให้เตรียมสมอบกแข็งๆหน่อยนะเพราะว่าดินค่อนข้างที่จะแข็งเลยทีเดียว ทำอะไรอะ <laughs> ทำอะไร มึงต้องเล็งขนาดนั้นเลยอะ สำหรับเพื่อนๆที่มาไม่ต้องกลัวอดนะมีเบอร์ติดต่อร้านค้าติดไว้อยู่หน้าลานกางเต็นท์เราเลยเพื่อนๆเห็นอะไรไหม ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงเย็นนะครับ ที่หน้าลาน ที่เรากางเต็นท์กันเลย ที่เรากางเต็นท์เนี่ยเราก็มานั่งดูกระทิงได้แล้วนะเนี่ยฮะ ฝูงกระทิงออกมาแล้วครับผม นี่ฮะ เห็นไหม นี่คือกระทิงป่าเลยนะ ของวังน้ำเขียวนะครับ เยอะมากเลยอ่ะ เห็นพี่เขาบอกว่ามีอยู่หลายร้อยตัวเลยที่นี่ เฮ้ย กระทิงมา <laughs>
เขาไปดูกันตรงนั้นเนี่ย
อ้าวไป ไป คราวนี้เดี๋ยวไปดู จุดดูกระทิงเนาะ ที่พาเพื่อนไปดูตอนแรกนะครับ
ใช่ค่ะ ไป โก้
หน้าเต็นท์เราก็จะเป็น วิวพระอาทิตย์ตก ตอนนี้พระอาทิตย์ตกสวยเลย แต่ว่าด้านพระอาทิตย์ตกเนี่ย ก็จะเป็นหนึ่งฝูง นะครับ แล้วก็ ด้านทิศ ตะวันออก อ่า ก็จะมีอีกหนึ่งฝูง นี่เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกฝูงหนึ่ง ซึ่ง ฝูงนี้น่าจะฝูงใหญ่กว่า เพราะว่ามันเป็นจุดชมวิวตรงเนี้ย เหมือนมัน เน้นที่ฝูงนี้มากๆ ไป เห็นเห็นสักตัวยัง
เห็นเห็นไกลๆ
อ่า
เหมือนควายบ้านมากกว่าเหมือนกระทิง
กระทิงแบบ บูลลี่น้องว่าเป็นควาย หกโมงอากาศเริ่มเย็น
เร็ว
ซึ่งถ้าจะแนะนำเพื่อนๆมากางเต็นท์นะมาที่เนี่ย สี่ห้าโมงเลยดีกว่า เพราะถ้ามาเร็วเหมือนเราตอนมาสักบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยกลายเป็นว่าก็กางไม่ได้อยู่ดีร้อน ต้องนั่งหลบแดด มาฮะ ขึ้นมา เนินที่ดูกระทิงกันนะ
อ้าวเจอแล้วหนึ่งตัว
<laughs> อันนั้นหมา
นี่
อ๋อ นี่ครับผม โอ้ข้างบนลมดีจังเลยอะ มา
เขามีกล้องให้ส่องกระทิงด้วยเหรอ
ใช่ครับผม
ขอไปดูหน่อย
เขามีกล้องให้ส่องด้วย ห้ามจับห้ามปรับนะครับ เอะ
ห้ามจับ๊ห้ามปรับกล้อง อ๋อ
น้องๆอยู่ตรงไหนอะ
แล้วเรามองไปเราก็จะสุ่มเอาว่าเราจะเจอไม่เจอ เออ ไม่มีในนี้
แสดงว่าฝั่งนี้น้องๆไม่ออกเหรอ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะครับ เราส่องจากกล้องตัวนี้ไปปุ๊บ น้องต้องอยู่แถวนี้ <laughs> กลายเป็นว่าช่วงเย็นวันนี้น้องยังไม่ออกมานะ ไม่รู้น้องไปกินข้าวที่ไหนมาอิ่ม วันนี้ไม่ออก แล้วเพื่อนๆเห็นตรงนั้นไหม อันนั้นเขาเรียกโป่ง เนี่ย เขาบอกว่าเขาทำโป่งเป็นรูปหัวใจในช่วงวันวันวาเลนไทน์
อืม
ปกติน้องๆจะออกมาขอบนี้เลย ที่ดูรีวิวนะ น้องๆจะออกมาขอบนี้เลย แต่วันนี้ ไม่เห็นเลยอะฝั่งเนี้ย งั้นเดี๋ยวไปดูอีกฝูงหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งป่ะ มา มาดูฝั่งนี้ดีกว่า นี่มีข้าวกล่องมาส่งด้วย แล้วก็สั่งพวกข้าวกะเพราข้าวผัดยามเย็น เพราะว่าเราไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยเนาะ บริการส่งเช้าเย็นเลยป่ะครับ
ต้องต้องแจ้งทางร้านค้าสอบถามร้านค้า เขาเขาเขาจะใช้คนรอบรอบบ้านวิ่งให้
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่แต่โดยส่วนใหญ่ก็จะมี
โอเค ก็คือนี่ สั่งน้ำแข็งสั่งข้าวมากิน พอตกดึกอากาศเริ่มเย็นจนค่อนข้างไปทางหนาวเลยนะครับ กลางคืนมีไฟส่องสว่าง และห้องน้ำที่นี่เขาก็เปิดไฟให้เราตลอดครับผม เมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำตอนนี้
ใช่
น่าจะสี่ทุ่มนะ เห็นกระทิงตัวใหญ่มาก
ใช่เขาเดินอยู่หน้าห้องน้ำ
แล้วก็น่าจะเป็นอะไรนะ
เดินอยู่หน้าห้องน้ำตรง
ใช่ใช่ตรงหน้าสำนักงานอ่ะใช่ใช่
ตรงป้อมเจ้าหน้าที่อ่ะอืม
เห็นระยะแบบก็ประมาณสักยี่สิบเมตร แต่ว่าถามเจ้าหน้าที่แล้วเขาบอกเขาถ้าเจอกลางคืนเขาเดินเนี่ยไม่ต้องห่วงเขาไม่ทำอะไรเขาเขาเป็น
ใช่
กระทิงเจ้าถิ่นชื่อกระทิงทองดีที่ตอนนี้กำลังดังเลย อืม แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นนะ นี่ไม่ได้กลัวนะ แต่แค่รู้สึกว่า ก็อยากเห็นใกล้ๆเนาะอืม ถ้าเขาเดินมาก็คงจะเป็นโชคดีของเรา เพราะว่าทั้งวันเนี้ยเรายัง
ไม่เห็น
เราเจอแต่ไกลๆอะยังน้องเขายังไม่ขึ้นมา
ขนาดเห็นเท่าระยะเมื่อกี้ก็ตัวแบบตัวใหญ่มากเลย
โอ้น่าเกรงขามมากเลยอะ
ขนาดหนูเนี่ยหนูอะมองไม่เห็นนะหนูสายตาสั้น
ยังเห็นเป็นเงาแบบตะคุ่ม
สามร้อย เนี่ยหนูมองตาตัวเองหน้าตัวเองในนี้ยังไม่เห็นเลยแต่หนูเห็นเมื่อกี้คือตัวใหญ่มาก
อืม เดี๋ยว กลางคืนเขาคง ถ้าเขามาเราถ้าเราโชคดีก็คงจะได้เห็น กลางคืนนี่แหละ
เขาบอกช่วงตีสามตีสี่น้องจะมาเดินอยู่
เดินกันคุกคักเลยแหละเขาบอกไม่ต้องกลัว
เต็มถนนใช่
อืม เช้านี้เป็นเช้าที่ต้องบอกลาลมหนาวสุดท้ายของปี แล้วคงต้องบอกลาเพื่อนๆด้วยเหมือนกัน หากเพื่อนๆชอบการท่องเที่ยวแบบพวกเรา ฝากเพื่อนๆกด Subscribe หรือกดไลค์ให้ด้วยก็ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ส่วน อี พี นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ มาแล้ว แล้วก็บนเนินนี้จะลมแรงนิดนึงนะ
Through the good and the hard times, when we're laughing,
ผ่านไปทางมา ดูกระทิงต่อ
when we're hurting, I'll be the one that you need. Through the love and tragedy, when we're When we're losing, take my hand. There's a better life ahead. Take my word. With you and me, there's a better life. There's a better life. There's a better life. There's a better life. I'll be the heart that's yours. Through the peace and our wars, when we're loving, when we're fighting. Take my hand. There's a better life ahead. Take my word. With you and me, there's a better life. There's a better life. There's a better life.